คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง SISU Road to Revenge หรือชื่อภาษาไทยว่า SISU เฒ่ามหากาฬภาคสองครับ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้จะต่างจาก SISU ภาคแรกเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วที่เราได้ทำคลิปไปที่เมเจอร์รัชโยธินครั้งนั้นจะเป็นคลิปที่มีการตัดต่อนะครับ เพราะว่าพี่โอยังไม่ไม่ค่อยสนิทใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้พี่โอหาข้อมูลมาเพียบพร้อมแล้วก็ทบทวนภาคที่แล้วกับภาคนี้เรียบร้อยแล้วเกิดปัญหาเกิดคำถามมากมายว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงได้รับความนิยมสูงขนาดนี้ คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี และคะแนนเว็บมะเขือสูงกว่าภาคที่แล้วอีกครับ ในเว็บมะเขือนั้นนักวิจารณ์ให้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่าภาคที่แล้ว ส่วนประชาชนก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่าภาคที่แล้ว แต่ว่าใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยสูงกว่า คือภาคที่แล้วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เต็มร้อยกับ หกสิบหก กว่าๆเต็มสิบโดยเฉลี่ย ทั้งนักวิจารณ์และประชาชน ส่วนภาคนี้ขึ้นไป เจ็ด กว่าทั้งคู่ครับ และรายได้ดูเหมือนว่ารายได้เฉพาะที่อเมริกาเรื่องนี้ตอนนี้เข้าไปเกือบ สิบ ล้านและลงทุนเพียงแค่ สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้น ดูเหมือนค่าเงินยูโรพี่โอไม่แน่ใจนะ ก็พูดเป็นเหรียญสหรัฐแล้วกัน ภาคที่แล้วลงทุนไป สาม ล้าน ทำรายได้คืนมา สิบสี่ ล้าน ภาคที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนภาคนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ห่างกัน สาม ปี แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ย Sony Pictures เป็นผู้นำเข้านะครับ ภาคที่แล้วฉายกลางปี สองพันยี่สิบสาม เท่ากับว่าเราฉายช้ากว่าที่ฟินแลนด์อยู่ประมาณครึ่งปี แต่ว่าภาคนี้เรื่องนี้กระจายไปทั่วโลกแล้วก็คือจุดกระแสกระแสติด ใครต่อใครทั่วโลกรู้จักคุณลุงจอมาทอมิล่าเรียบร้อยแล้วในฐานะคุณลุงซิซูครั้งนี้เขาจะกลับมาแก้แค้นใน Road to Revenge พี่โอชอบชื่อภาษาไทยเรื่องนี้มาก ชื่อภาษาไทยสิสู้ มันก็หมายความว่าแบบนี้สิต้องถึงต้องสู้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสิสู้ในภาษาฟินแลนด์หรือ Finnish เขาบอกว่าเป็นคำที่ไม่มีความหมายตายตัว เป็นคำที่ใช้เรียกคนคือเหมือนเป็นเหมือนสรรพนามที่เรียกคนที่อับจนจนตรอกหมดหนทางแล้วจะต้องสู้ยิบตาอะไรประมาณนี้ ก็พี่โอไม่แน่ใจว่าเท่าที่อ่านซับไตเติลมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้ต้องอ่านซับไตเติลเพราะว่าเราดูซาวด์แทร็กเราจะได้ยินแต่ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ ภาษาอังกฤษนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้มาจากตัวทางคุณลุงหรือทางฝ่ายฟินแลนด์นะครับ ภาษาอังกฤษมาจากตัวร้ายของเรื่อง พี่โอก็แปลกใจว่าภาคที่แล้วเนี่ยตัวร้ายเป็นเยอรมันนะ ส่วนภาคนี้ตัวร้ายเป็นโซเวียต เท่ากับว่าเนื้อเรื่องมันไม่ต่อกัน หรือว่าพี่โอเข้าใจผิดอะไร หรือว่าเป็นโซเวียตทั้งคู่เยอรมันทั้งคู่ คุณผู้ชมที่ได้ดูทั้งสองภาคแล้วยังมีความจำได้แม่นเนี่ย ช่วยบอกหน่อยนะครับว่ามันเป็นเรื่องต่อเนื่องกันหรือเปล่า เพราะภาคที่แล้วมันมีตัวร้ายที่หลงเหลืออยู่ตัวหนึ่งที่ ยังไม่ตาย แล้วเรื่องราวในภาคที่แล้วมาต่อเนื่องกับครั้งนี้หรือไม่พี่โอคิดว่ามันไม่น่าใช่ น่าจะหมายความว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องย้อนต้นกลับไปในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ในยุค สี่สิบ นะครับ ก็เหมือนกับว่า เอ่อ น่าจะ สงครามโลกหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขาบอกว่าในตอนนั้นเนี่ย อันนี้พี่โออ่านจากต้นเรื่องนะ ต้นเรื่องของภาคนี้โซเวียตมามันหลังจากที่มีสงครามเนี่ยฟินแลนด์ต้องแบ่งดินแดนให้โซเวียตแล้วประชาชนที่อยู่ในดินแดนที่ถูกแบ่งไปก็เหมือนกลันตังตังกานูอะไรของเรานะครับ ก็ ประชาชนที่เป็นชาวฟินแลนด์แต่ว่าอยู่ในดินแดนที่ถูกยกให้โซเวียตไปแล้วเขาก็อพยพไปที่ส่วนที่ยังเป็นฟินแลนด์อยู่แต่คุณลุงเนี่ยมีบ้าน อยู่ในฝั่งนั้นเหมือนกันคุณลุงมีบ้านมีความทรงจำต่างๆและคุณลุงก็มีความแค้นนี่เขาบอกว่า when they took พี่โอมีโปสเตอร์อีกใบหนึ่งขอบคุณ Major Cineplex ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายนะครับโดยเฉพาะสาขาที่พี่โอไปดูมาคือสาขา เอ่อโลตัสบางกะปิและสาขา ซีคอน Cineplex ครับก็ดูสองรอบมั้งเนี่ย when they took his family he took revenge ก็ ทางโซเวียตตอนนั้นยังเป็นโซเวียตอยู่นะครับไม่ใช่รัสเซีย ทางโซเวียตนี้ได้ทำการทำร้าย ครอบครัวคุณลุงจนถึงขั้นสูญสลายนะครับคุณลุงก็เลยมีความโกรธแค้นเป็นอย่างมาก และในขณะที่กลับมาเพื่อเอาความทรงจำกลับมาเพื่อเอาความทรงจำนั่นก็คือบ้าน ที่เป็นความสุขของคุณลุงที่ยังเป็นสมบัติต่างหน้าลูกเมียที่ยังเหลืออยู่คุณลุงก็ทยอย ขยับบ้านไป เอายกบ้าน ถอดบ้านออกเป็นชิ้นๆแล้วก็จะขนไปกลับไปตั้งใหม่ที่ฟินแลนด์อะไรประมาณนั้นแต่เรื่องมันน่าจะต่อกับภาคที่แล้วสิก็หมามันตัวเดิมไม่ใช่เหรอ ยังงงอยู่ว่า ก็ภาคที่แล้วมันเป็นเยอรมันแล้วภาคนี้ทำไมเป็นโซเวียต ไหนหมาน้องหมาอยู่ไหนที่น้องหมาอยู่นี่ นะครับ ก็มีความงงตรงนี้เป็นอันดับที่หนึ่งความงงอันดับที่สองก็คือทางฝ่าย ทางฝ่ายโซเวียตบอกว่ามีคุณลุงเนี่ยได้ ฆ่าชีวิต ของทหารไปมากมาย ก็เลย หาตัวการตัวการที่ทำลายครอบครัวของคุณลุงนั่นก็คือผู้พันจากอวตารนั่นเองสตีเฟนแลงนะครับสตีเฟนแลงเนี่ยเขาก็เป็นตัวร้ายในเรื่องอวตารแล้วก็เป็นตัวเอกในเรื่อง Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายนี่คุณ รูปใหญ่มาก เข้ากับว่าเดือนนี้เราจะได้ดูคุณลุงสตีเฟนแลง สองเรื่องติดกันนะครับในเดือนเดียวหรือว่าถ้าเรื่องนี้ยังไม่ออกและสัปดาห์หน้าวันที่สิบเจ็ดนี้อวตารเข้าแล้วถ้าเรื่องนี้ยังอยู่คุณผู้ชมสามารถชมผลงานของสตีเฟนแลงได้สองเรื่องติดต่อกันเลยนะครับหน้าแถว Don't Breathe กลับมาด้วยก็ สตีเฟนแลงนี่อายุตอนนี้เขาเกิดปีห้าสองอายุตอนนี้ก็เจ็ดสิบสามแล้วนะครับยังแข็งแรงแข็งแรงมากแข็งแรง แข็งแรงสุดๆอะเจ็ดสิบสองส่วนคุณลุงนี่เพิ่งจะอายุ เกิดปีห้าเก้าตอนนี้ก็หกสิบหกใช่ไหมพี่โอบวกลบถูกหรือเปล่าก็หกสิบหกแก่กว่าพี่โอนิดหน่อยเอง โอ้โหคุณลุงก็ไปเยอะเหมือนกันเนอะก็ ผู้กำกับผู้กำกับชื่อคุณฮาลันเดอร์พี่โอจำชื่อไม่ได้แล้วพี่โอได้ดูผลงานของผู้กำกับท่านนี้จิมจามาลาฮาลันเดอร์อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สามแล้วไม่ใช่เรื่องที่สองนะตอนแรกเข้าใจว่าเพิ่งจะดูผลงานของเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในปีสองพันสิบสี่ตอนนั้นค่ายเมืองไทยชื่อว่า Handmade Handmade เอ่อ Entertainment อะไรประมาณนี้ ค่าย Handmade เนี่ยเป็นคนเอาหนังฟินแลนด์เรื่อง Big Game เข้ามานะครับนำแสดงโดยเด็กน้อยคนหนึ่งกับ Samuel L. Jackson เป็นชื่อเรื่อง Big Game อ่าซามูเอลเล่นเป็นประธานาธิบดีมาติดอยู่ในประเทศฟินแลนด์ซึ่งฟินแลนด์นี้กำลังจะมีการ อะไรล่ะคือในในหมู่บ้านเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของเขาที่จะพิสูจน์ความเป็นชายแล้วไอ้เด็กคนนี้เป็นลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านจะต้องพิสูจน์ความเป็นชายโดยการไปล่าสัตว์ใน หุบเขาซึ่งประธานาธิบดีกำลังโชคร้ายกำลังหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ก็ไปเจอกันก็นะ <laughs> พี่โอพูดแค่นี้เดี๋ยวไม่ได้พูดเรื่องนี้ต่อก็นั่นก็เป็น นักแสดงอเมริกันคนแรกที่ถูกจ้างจากผู้กำกับฟินแลนด์คนนี้และคนนี้สตีเฟนแลงก็จะเป็นคนที่สองนะครับเท่ากับว่านี่คือเรื่องที่สามของผู้กำกับคนนี้ที่พี่โอได้ดู ก็ทิ้งช่วงกันเก้าปีมาแล้วนะ เรื่องที่แล้วพี่โอให้คะแนนไปเจ็ดเต็มสิบโดยขณะที่ชาวบ้าน ใครต่อใครเขาให้แปดกว่าแปด เก้า สิบเต็มไปหมดเขาชื่นชอบกันนะครับนี่ก็เป็นเหตุที่พี่โออยากจะพูดว่าต่อไปพี่โอ อาจจะ ทำคลิปที่ นำเสนอ แต่สิ่งที่เราชอบแล้วนะครับในอดีตเนี่ยพี่โอพยายามคล้อยตามคือก่อนหน้านี้พี่โอดูคะแนนส่วนใหญ่ว่าไปทางไหนอันนี้พูดตามตรงนะเพราะว่าเราไม่อยากมีดราม่า คะแนนไปทางไหนพี่โอก็จะพูดเอาใจไปทางนั้นแต่ว่าระยะหลังมาเนี่ยคุณผู้ชม มีการ ใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องปกติของสังคมไปแล้ว คนเห็นอะไรรุนแรงมากขนาดไหนพยายามจะ cheer up ให้มันเกิดความรุนแรงมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ อย่างเรื่องนี้ยิ่งรุนแรงมากขึ้น คะแนนก็ยิ่งมากขึ้นทั้งฝั่งนักวิจารณ์ทั้งฝั่งคนดู ทำไมจะต้องรุนแรงอะไรขนาดนั้น เรื่องนี้พี่โอไม่ไม่ไม่ชอบหลายๆฉากมาก และบางฉากก็มันดูไม่มีเหตุผลอย่างเช่น ตอนแรกเนี่ยเขาถูกตามล่า เขารู้แล้วว่าเขาไม่ผิดแต่เขาถูกตามล่าด้วยความไม่ถูกต้อง เขาก็จัดการหมดเลยนะ แต่ดันไม่จัดการตัวร้ายปล่อยสตีเฟนแลงไว้เฉยๆ ทำไมอะ ถ้าทำตั้งแต่ตอนนั้นนั้นหนังเรื่องนี้สั้นแค่ห้านาทีจบนะครับ <laughs> ก็ ไม่รู้สตีเฟนแลงโผล่มาตอนนั้นนาทีที่เท่าไหร่น่าจะน่าจะอ่ะสิบห้านาทีก็แล้วกัน หนังเรื่องนี้ความยาวน้อยกว่าภาคที่แล้วอีกภาคที่แล้วหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาที ภาคนี้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้านาที อันนี้ข้อสงสัยแรกคือทำไมเขาไม่จัดการสตีเฟนแลงตั้งแต่แรกที่ตามเขามา แล้วถูกรถทหารของโซเวียตดักหน้าดักหลัง แล้วเขาก็จัดการหมดทุกคนยกเว้นคนนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้หนังดำเนินต่อนะครับ แล้วหลังจากนั้นมีฉากไล่ล่าในรถไฟ พี่โอไปชอบคนชอบหนังรถไฟ หนังรถไฟนี่สนุก ฉากไล่ล่าในรถไฟ มันมีทหารใส่ชุดนอนกำลังนอนสบายๆ บางคนไปทำธุระปวดเบาไปฉี่อะไรอย่างนี้ คุณลุงแกก็เลือดเย็นจัดการได้โดยที่เขาไม่ได้ใช้อาวุธ เขาไม่มีอาวุธ เขากำลังไม่ได้ต่อสู้ เขากำลังนอนหลับ คุณลุงทำได้ยังไง ไร้มนุษยธรรม ไร้มนุษยธรรมสิ้นดี ตรงนี้พี่โอไม่ชอบเลยนะครับ ก็ถ้าเขากำลังก็เขาจับอาวุธขึ้นต่อสู้ลุง เขามีเจตนาจะประหัตประหารลุง นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทั้งๆที่คุณลุงก็เคยเจอเหตุการณ์ที่ คนรอบข้างถูกทำร้ายแบบไม่ยุติธรรมมาแล้ว แต่ครั้งนี้คุณลุงกลับเป็นคนลงมือทำเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่โอไม่ชอบ แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะ นี่รถขนไม้ดูดิ ตอนแรกเอาไม้ ถอดไม้มาจากบ้าน เยอะเลยนะ เต็มรถบรรทุกหกล้อ เต็มเต็มสูงเลย แล้วก็ตกน้ำ ทำมาลอยแพ ลอยแพตอนที่ลอยแพเนี่ย มันเหลือไม้อยู่ไม่กี่ชิ้น แล้วพอ เอาไม้มาผูกกับรถถัง ไม้งอกขึ้นมานะครับ แล้วพอตอนหลัง ไม้อยู่บนรถไฟ มันงอกขึ้นมาอีก ไม้คือจำนวนไม้เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงได้ตามแต่ละฉาก พี่โอ คือคืออยากจะให้คุณผู้ชมหรืออินฟลูท่านใดก็แล้วแต่ที่เป็นนักสังเกตนะ ช่วยนับนะ พี่โอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอจะนั่งนับนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสจะกลับไปดูใหม่ โอ้ยดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราไม่สามารถหยุด ภาพในโรงหนังได้ เพื่อที่จะนับ ไม้ว่ามันมีกี่ชิ้น แล้วตอนสุดท้ายคุณลุงไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ได้ดีกับใครไม่ได้ทำเพื่อชาวบ้านเลย ชาวบ้านจะมาช่วยคุณลุงสร้างบ้านทำไม แล้วมาช่วยคุณลุงสร้างบ้านคุณลุงก็ยังทำหน้าหงิกหน้างออีก เรื่องนี้คุณลุงไม่พูดเลยสักคำนะครับ เราจะไม่ได้ฟังภาษาฟินนิชจากคุณลุงเลย เงียบเหมือนกับคุณลุงไร้เสียง ก็จะได้ยินแค่ชาวบ้านพูดภาษาฟินนิช แล้วก็ทางฝ่ายตัวร้ายฝ่ายโซเวียตพูดภาษาอังกฤษ ครับ ก็พี่โอพูดยาวมากเกินไปแล้วมั้ง คะแนนพี่โอก็ให้เท่าเดิมแหละเจ็ดเต็มสิบนะครับพี่โอไม่ได้เป็นคนชื่นชอบความรุนแรงแล้วก็ ปฏิเสธเหตุผลแล้วก็ความโหดร้ายหลายประการในเรื่องนี้เอาเป็นว่าเป็นหนังที่ดูได้สนุกเพื่อความบันเทิงผู้กำกับก็ประสบความสำเร็จนะครับทำเอาใจชาวโลกได้ใครที่ชอบความรุนแรงเรื่องนี้ สามารถสนองความต้องการได้เป็นอย่างดีครับ ก็โอ้โหคุยยาวแล้ว ได้ทันได้โฆษณาไหม ก็สำหรับแพลตฟอร์มต่างๆ สวัสดีครับ ถ้าผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยครับ สำหรับ YouTube โฆษณาอะไรดีอะ YouTube ก็เหมือนเดิมครับใช้เซราวี ถนอมผิว นี่ตอนนี้พี่โอมันเป็นช่วงเวลากำลังจะนอนที่จริงพี่โอใส่ชุดนอนแล้วพี่โอชุดนอนมันเปื่อย <laughs> พี่โอก็เลย ใส่เสื้อเชิ้ตทับนะครับ เซราวีถนอมถนอมผิวนี่มีตัวล็อกให้ด้วย เพื่อป้องกันความผิดพลาดเผื่อไปเผลอกด มันจะ เจิ่งนองขึ้นมาอืมรู้สึกชุ่มชื้นสบายตัวจริงๆเลยนะครับยิ่งเฉพาะอากาศหนาวๆเย็นๆอย่างช่วงฤดูกาลนี้ ก็คุณผู้ชมสามารถกดสั่งได้เลยนะครับ ช่วยเหลือกิจการของช่องนี้เพื่อให้พี่โอมีรายได้มาทำ YouTube คุยเรื่องหนังต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆสวัสดีครับ ปิดคลิปที่ ป้าย SISU และสตีเฟนแลง